มาแล้ววัยรุ่นมาแล้ว
ใช่สองบอก
พี่ไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ
อย่ายิงนะพี่โต
ไม่ต้องถามนะผมไม่มีแก๊งนี่เนี่ย
ไปเลยไปเลย
มาวางเตียงบ้านเฮียโอจีบ๊อบบี้เฮียกูซัดอีซีตายไปสองตัวไอ้เหี้ย LR กระบอกหนึ่ง
ใครไม่ได้ไปมั่ง
บอกโอ้ยหวานเจี๊ยบ
แค่ไม่มี
ไอ้บ้าน
ไปไหนกันไปไหนกัน
ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
666นี่แคนใคร
ไปก๊อปไปเปล่า
ไป
มาขึ้นเรือขึ้นเรือ
เอ้ย
ไม่มีเตียงเลยว่ะ
โอ ทีแตกว่ะ
ใช่เหรอ
เอาสรุปแตกเหรอ
เออดูดิมันเปลี่ยนเป็น666 on top แล้วน่ะ
ไหน
ตรงไหน
วะบ้านมันคือหลังไหน
ตรง W10 อ่ะ
ไอ้เหี้ยแสดงบ้องมันเหลือจัดเลย
ล้อมันดิล้อมันดิบ้านแตก
หลังไหนนะ W10 อ่ะ
W10 ยังไงมันเปลี่ยนชื่อช็อปเป็น666
แต่
on top แล้วน่ะ
โอ้โห
W10
ที่ผมเช็คว่ายังมีของขายอยู่เลย
จะแอนนั้น
บ้องแม่งเหลือจัดเลยเฮีย
ใช่
บ้านโดนเหรอ
ไอ้เหี้ย
ที่ไหนมันบอกบ้องไม่พอเฮีย
แล้วบ้านมันกับบ้านเราอยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยมันไปเลทนู่นนะคิดว่าไงวะ
ตอนที่ผมเกิดไปอ่ะมันบินฮอไปอีกเว้ยไปอีกรอบ
ผมว่ามันน่าจะพิจารณาอยู่
แป๊บนึงนะ
บ้านมันอยู่ใจแอนน่าจะรวย
พอแล้วนอก
666นี่มันในแก๊งโปรปะ
เหมือนคนในเซิร์ฟร้องโปไม่รู้ว่าแก๊งไหน
ไอ้เหี้ยมันถ้ามันเดินกันขนาด
โปนี่
เอ้ยเดี๋ยวนะ กูเพิ่งเห็นเหี้ยอะไรวะน่ะโซลาร์เซลล์อะ
มันแก๊งที่โดนแบนไปวิปที่แล้วอ่ะวิปก่อนหน้า
จบละจบละไอ้เหี้ยกูจะวิ่งมาวางเตียงให้หน่อยเออวิ่งกลับดีกว่าบ้านแตก
ไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
เจ้าไอเคมาหลอยใจแอนน้อย
มันคือใจ
ดูปืนผมนี่ skin โคตรสวยเนี่ย
ผมน่าจะเอาสิบมาพี่บีไหมฮะเซ็ตคู่
ไม่ลองอ้อมไปด้านขวานู่นน่ะทางโซนนู้นไม่มีคนเล่นเลยหรือไงวะ
เออมันเงียบแล้วไม่ใช่มันออกเซิร์ฟไปแล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
มันไกล
บ้านโซนนู้นมันไม่มีคนเล่นเลย
ไปเฮียเราไล่ไปเนี่ยตามบ้านอะไรเนี่ยเมื่อกี้เขารวยๆทั้งนั้นเลย
เนี่ย
รออะไร
ไปทาง
ทางนู้นก็มีนั่นน่ะ
เลาะไปทางจุดเกิดอะแนว
ไป
จุดเกิด
ไปดูไมนิ่งเดี๋ยวผมไปดูให้เดี๋ยวผมไปดูให้
นี่ไงเอาฮอนำไปก่อนเลยฮอนำไป
ผมเอาผ้ามาเอาผ้ามาดิ
เราเอาบ้องไปเท่าไหร่เนี่ย
ที่ผมแถวนี้
เอาผ้ามาดิ
เฮ้ยเกิน
ครับเตียงให้หน่อยไม่มี
เฮ้ยไปรับเพื่อนเราC9อ่ะบอกมันมาC9นี่เดินมาC9เดี๋ยวไปรับไออาร์ตบอกมันนี่
มันชื่ออะไรมันได้บอกชื่อไหม
เออยังไม่รู้เลยมันชื่อเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้พวกอาร์ไอ้พวก ARC Snoopy นี่ทำไมชื่อมันคุ้นจังวะ
เรียกมัน
เราเคยเจอไว้ให้แล้วไงพี่
บอกว่าเดี๋ยวไปรับ
ARC กับ Snoopy ชื่อคุ้นจังไอ้ที่ผมก็พูดอยู่นี่
เออทำไมมันคุ้นจังวะ
ผ่านกลางได้เหรอ
ได้มั้ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ติดสะพานไอ้เหี้ย
พวก MC ป่ะ
ยกสะพานขึ้นดิ
เฮ้ยมันมีเซนเซอร์ตรวจจับเอาไว้ไอ้เหี้ยโป๊จะผ่านเนี่ย
แม่งมือแบบว่าไม่ต่อ
เราเคลื่อนไอ้นี่เลยไหมโกดัง
ให้ตัวเองดูดีหมดแหละไอ้วี
ถามมันดิทำไมแพ้
โอเคแล้วมันโอเคแล้วมันโอเคแล้วไอ้ไปเดี๋ยวไปแวะซีเก้านะรับมันด้วย
ถามมันดิทำไมแพ้
เฮ้ยทำไมเรือไม่มีเสียงอ่ะไอ้เหี้ย
มีนะ
เอา
เราเลทหลังไหนอะพี่บีม
เนี่ยบินมา เลนหน้างานเลยเนี่ย
อะไรอาร์คบอกอะไรล่ะคำซีนายอะไรแชททีมอะไรไม่พูด
ไอ้อาร์ตมาดีอาร์ต
ไปผมไปด้วยเหรอน่ะ
เออมาดีเหี้ยมาเล่นอะไรกัน เออ
ไปเลทแถวไหนผมจะได้วิ่งไปรอ
ไม่รู้
ไล่เขาไอ้แถวซี
ไอเอ็มมาแบบไม่รู้จุดหมายอะตอนนี้
ตรงไหนนะ
ทำไม
จอซีเก้าอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ไหน
รออาร์ตหน่อยเพื่อน
โอ้โหอยู่นู่นเลย
ชุดแต่ละคนก้องแก๊งใช่ไหม
เฮ้ยนี่
มินเนี่ยนเลดไม่รู้จักอะมินเนี่ยนเลด
จอดแถวเนี้ยจอดแถวเนี้ยรอเพื่อน
ซอมบี้เว้ย
เรียวดูดิหลังไหนมีทรงบ้าง
หลังเนี้ยไอ้เหี้ยหลังนี้ไม่มีซองปล่อยแม่งเหรอ
ไอ้เหี้ยปล่อยไปเลยหลังเนี้ย
เต็มแล้วพี่ไอ้เนี่ย
ไอ้สัตว์มาพิมพ์ด้วยนะว่าเฮ้ยหมีไอ้เหี้ยฆ่าหมีดิเอาโลเกตไอ้สัตว์
เอา
รอเพื่อนไหมเหรอ
เฮ้ยอะไรบ้านอะไร
ไปสับด้วยไปสับไอ้เลี้ยว
แถวนี้มีแต่บ้านไม้หนึ่งไอ้เหี้ย
เลี้ยวไปสับดิ ไปใช้แรงงานเด็กเงี้ยไปสับดิ
ไม่หลังนั้นมันจะรวยหรือเปล่าว่าไอ้บีมที่เราจะเลทเนี่ยว่าไง
ผมก็ไม่รู้พี่ถ้าผมรู้ผมเลทแล้วไอ้เหี้ย
ไปเลย
พี่บีมผมหลุดพี่บีม
อ๋อเลี้ยวหลุดเอ้า
หลุดกลางอากาศ
มีบ้องในตัวน่ะ
มันหลุดกลางอากาศ
คนอาร์ตแล่หมีไปด้วย ไหนก็จะเดินมาแล้ว
ฮัลโหล
ดับเครื่องกันไหมดับเครื่องกันไหมเปลืองน้ำมันอ่ะ
ดับดิ
พี่บีมฮัลโหลฮัลโหล
คุณมาจอดเรือข้าง
ดีไหมไม่ใช่คนขับฮอไอ้เหี้ย เฮ้ยฮอมีโฮมมิ่งมาว่าลำนี้
ทีมตัวผมมันลอยกลางอากาศปะ
พี่ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็ตกน้ำมา
ไม่ปกติ
ไม่ตกน้ำตกดิน
ไอ้ต่างชาติที่มันเข้า
ตกดิน
มันจะลอยกลางอากาศไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
รอเลี้ยวก่อน เลี้ยวหลุดตรงไหน
แถวบ้าน
เดี๋ยวพี่แชร์ให้
บ้านยาวๆอ่ะสองบล็อกแล้วก็ยังไงวะ
เอ็นวีเดียมัน อัดคลิปได้กี่นาทีวะ
พี่เห็นป่ะเมื่อกี้พี่บีมมาที่มันจะเป็นบ้านสองบล็อกแล้วก็มี
20อะ
มีคอสามเหลี่ยมยื่นออกมา
งั้นเดี๋ยวค่อย
แต่ถ้าจะให้มันอัดยาวๆจะให้มันอัดยาวๆก็
ไปครบแล้วเดี๋ยวไปรอเลี้ยวแถวฟิชชิ่งก็ได้
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
พี่ตั้ง100 เมกอะพี่กลัวเมมพี่เต็ม
ไปรอในฟิชชิ่งมันจะ safe กว่า
ไฟล์5นาทีไฟล์5นาทีแม่ง4-5 จิกแล้ว
ลง
มีฮาร์ดดิสก์แยกเหรอ
มี
เหี้ยตกปะเนี่ยเหี้ย
เฮ้ยเวลาเรือก็บางทีมันไหลนะระวังนะ
ไม่ตก
รู้สึกว่าไหลนะหอ
ไหล
มันรถอ่ะรถที่มันไอ้รถ
บินไปเลยบินไปเลย
ไหลจำได้ว่าไหล
ตกมาไม่คุ้มอ่ะ
เข้าอยู่
จอดก่อนจอดก่อนเรือจอดก่อนเดี๋ยวหอตกโอเคไปได้
อ๋อมันไปกับเรือได้ด้วยวะ
ได้
พี่อยู่กันแถวผม
จะไหลจะไหลเปล่า
ไปเลย
ขี่ไปเลยเรือขี่ไปเลยเพราะว่าไอเรียวมันตกตรงนู้นนะมันมีบ้องด้วยตัวมัน
ใครใครมีผ้าบ้างไหม
พี่มี
ได้ไหม
ไม่แล้วมีใครอยู่แถวผม
อ๋อในกล่องนี่
ไม่มีไอ้เหี้ยมันมีทรายยิงอยู่พี่กลับมา
ไอ้มอในกล่องอ่ะอย่าโยนนะเดี๋ยวมันตกไอ้ฮะ
เนี่ยแม่งไม่ยิงผมมาวะ
มีแต่บ้านแตกทั้งนั้นเลยว่ะดูดิทั้งแมป
บ้านแตกมันเลยแหกปากเยอะไม่ได้ไงเพื่อน
เนี่ยหลังเนี่ยที่เราจะเลดอ่ะ
เนี่ยเสียงเอเคอยู่ไงหลัง
ใช่
ใช่เนี่ย
เอาแม่งวะ
ขวามือเราเนี่ย
พี่บีมใครอยู่แถวผม
ก็หลังนี่ไงที่เราจะเลดก็คือหลังขวามือนี่ไม่ใช่เหรอ
มีตัวเนี่ยริมน้ำยิงหน่อย
ต้องรอเลี้ยวก่อนนี่เลี้ยวบ้องอยู่ที่เลี้ยว
ตัวเปล่า
บ้องอยู่ที่เรียวบ้องอยู่ที่เรียวเรียวมันหลุด
อย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวมันรู้ตัวเนี่ยอย่าให้มันได้ยิน
ไงมันขึ้นบ้านมาแล้วเมื่อกี้มันขึ้นบ้านมาแล้ว
มันเห็นแล้วเหรอ
ลงมาข้างล่างหน่อยดิพี่ลงมาค้มหน่อยหาศพเรียวเนี่ย
เอ๊ะมันมีตัวไกล
บนเขาบนเขา
เรียวอยู่ไหน
ไอเรียว
100 100
ถนนดินนะไม่ใช่ถนนดินไปฟิชชิ่งอ่ะ
เดี๋ยวกูไปงมให้
ในรัฐพัดมันเห็นป่าว
มันเบาอ่ะตัวขาวเห็นเปล่า
มันหลุดบนดินมันไม่ได้หลุดบน
ไปลง
ไหนเอาบ้านไหนนะ
หลุดบนดิน
นี่ไง
รอเรียวก่อนพี่รอเรียวก่อนใจเย็น
C6 เนี่ย
ยิงเอาเสียงยิงตัวเปล่าหน่อยเหรอ170
ดูมึงพาพี่กูบินดู
เนี่ย
นี่ไงศพไปเดียวหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ใช่ตัวนี้ไหมเนี่ย
มึงพากูบิน
เออเรียวโดนลูดไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่บ้านมันออกมาแล้วฮัลโหล170 170
เหลือแต่ค้อนไหนเดียว
ออกมาแล้ว
เอานู่นนู่นนู่นพี่ดาตัวข้างหน้าตัวข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ออกมาแล้วเนี่ยเฮีย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เอเคเดียว
เฮ้ยพี่ดาขวาขวา
มีคนนะมีคนนะระวัง
ขวาพี่ดา
ไอ้บีมบนเนินหิน
ขวาเนี่ยขวาตัวนี้
เฮ้ยเห็นแล้ว
ตายตายตายบนหลังคาบนหลังคาเคาะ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 เล่นเล่นเล่น
อุ้ย
ไต่ก็หน่อยบันไดบันไดหน่อยบันไดหน่อยบันไดหน่อย
พี่เมย์พี่
ของเยอะของเยอะของเยอะในตัวข้างล่างของเยอะ
ปีไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ของเต็มเลยของเต็มเลยในตัวข้างล่างเก็บไปดิ
เก็บเข้าเรือก่อน
เคาะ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 ฮัลโหล
เจ้าข้างบนเหรอเจ้าข้างบนเหรอ
ผมว่าเลดข้างล่างดีกว่า
ด้านล่างดิ
ล่างอ่ะแล้วเฮียเราเคาะข้างบนทำไมเนี่ย
ไม่เคาะไว้อย่าให้มันอัพเนี่ยเคาะไปเฉยเนี่ย
โอเคโอเค
มีบันไดปะ
ล่างไหนเอาไป
พี่เดี๋ยวพี่โยนไปให้ฮัลโหล
นี่เอาบันไดไปหน่อยคนนึง
เอ้ยไออย่าบอกว่าไอนี่คือหลังเดียวกับหลังเมื่อกี้นะเนี่ยมันย้ายของเข้ามาเนี่ยตัวเดิมเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ยสวย
เฮ้ยน้ำมัน300พี่น้ำมัน300
สวยสวยสวยซ้ำสวยซ้อนไอ้เหี้ยนะ
ออกไปก่อน
แล้วมันมีคนเอาศพออกไป
ลบ
จริงไอ้เหี้ยสวยสวยซ้ำสวยซ้อนนี่กูดูทรงแล้วแหละ
บันไดใส่ก่อนเลย
คน
เนี่ยคนเดิมเลยเนี่ย
ไม่ได้ปีครับไม่ได้
มึงเห็นไหม
ไปบันได
ไอตัวเดิมเลยเนี่ย
Yeah, you have oil.
เฮ้ยมันเปิดกระดาษปะ
พี่บีมได้ของผมซื้อป่ะ
เรียนตอนนี้ฮัลโหล
พี่ออกหน่อยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
หลังนี้บ้านใครเนี่ย
อย่าขึ้นบันไดนะ
ทำไมไม่ได้ลงล่าง
เอากระสุนดำมาเอากระสุนดำมา
เช็คหน่อย
โยนกระสุนดำมา
เช็คหน่อย มีคนเช็คนะ
ตายไหมทางทิ้ง
เออเนี่ยมันบอกเนี่ยจะเอา
คนรัสเซีย
นี่เลยนี่ตรงนี้เลยยิงสี่ไปเลยยิงแตกสี่ไปเลย
ออก
เหี้ยคนเดิมไอ้สัตว์
ใช่เหรอไม่มันไม่ได้เป็นเพื่อนกันอ่ะ
เออเพื่อนกันพันธมิตรไอ้เหี้ยญาติเยอะ
มันดำยังพี่
เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
ที่จริงเราตรงนี้เลยก็ได้นะเนี่ย200 กว่าเองเอาอะไรยิงนั่นแหละแตกให้หมดเลย
เสียบ้องอะไรเดียวไปเท่าไหร่
แถวนั่นแหละ
เดี๋ยวชุดนี้ไปใส่กันเนี่ย
เอาได้ไง
เรียนหลุดบ่อยมาก
ตาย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 หมดตาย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 หมด
เอาเร็วเลยดูเลยดูน้อย
ซิวด้วยนะซิวด้วยนะไอ้บุ้มฝากซิวด้วย
ตายตายอีกตายอีกตายอีก
มีบ้อง
ยิงเตียงยิงเตียงมันเกิดเตียงฮัลโหลเตียงที่พื้นไอ้เลี้ยวกระโดดกระโดด
ไปที่ทุบอยู่ไม่ต้อง
มึงดูไปดิเผื่อเป็นไอเนี่ยเผื่อเป็นบ้านนี้จะเอาบ้องไป
เลี้ยวหายไปไหนวะเนี่ย
ก็ให้เรือมันเข้ามาก่อน
ไม่พี่มันออกไปแล้ว
ตายบนฟ้าผมมันตกจากบนฟ้ามันขึ้นอ่ะ
มันตก
ตายตรงไหนครับ
ตกจากที่สูงอ่ะ
มันมีคนเอาไปแล้ว
ใก ล้ๆทางลงรถไฟอ่ะ
เจอศพแล้วเจอศพแล้วมันไปหมดแล้ว
เนี่ยก็มันพูดอยู่เนี่ยว่า you want to rocket back มันถามจะเอาบ้องกลับ
ศพเองอยู่ ทางลงรถไฟอ่ะตายอยู่ตรงข้างหินน่ะเจอศพแล้วเหลือแต่ค้อนไอ้เหี้ย
เจอศพแล้วเหลือแต่ค้อนมาไปหมดแล้ว
อ่า
จะเลทใช่ไหมจะเอาต่อใช่ไหมจะยิงประตู
นี่ยิงบนยิงบนยิงบน
บนไหน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ที่ยืนอยู่เนี่ย
ได้ลบหน่อย
ลบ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 200
ตรงไหนพี่บุ้ม
ตรงนี้เลย
เปิดประตูมา
ไออีกลูกอีกลูกอีกลูก
เฮ้ยไลเฮาส์มีคน
ลบหน่อยลบหน่อยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลบ
ไลเฮาส์
โอเค
ไอ้เหี้ยอยู่กันเต็มเลยสัตว์
ใช่เหรอ
เออ
อยู่เป็นครอบครัวเลยวะ
มันมีของไหม
ครอบครัวดิ
มีฮะ
ใครเอาน้ำมันดำไปเมื่อกี้ที่ผมโยนอ่ะ
พี่เอาไปพี่เอาไป
เอาเนี่ยพี่ก๊อฟเอาไปรวมดิ
มันคือคนรัสเซียนะเว้ยพวกเนี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่กันเต็มเลยอยู่
ไอ้บูมไอ้บูมซิลด้วยบูมซิลด้วยซิลก่อน
ผมไม่มีของ
เอ้ยอย่าเพิ่งซ้ำมันนะอย่าเพิ่งซ้ำมัน
เอ็งหาดิ
ศพใครตายอ่ะ
ไม่เจอ
เจอบ้องปะ
ไม่เจอ
เก็บเสียงมาจากไหน
ไม่
ไอ้โป้โป้โป้ระวังนะพี่ช่วยไม่ได้นะไกลนะไอ้เหี้ย กระชับพื้นที่กันหน่อยดิ
ชุดไก่อะฝากหยิบชุดไก่มันมาหน่อยได้ปะ
มีเดี๋ยวแปะ
นี่ในบ้านไม้หลังเนี้ยมันเพิ่งสร้างตัวมันเอามาเก็บหลังนี้เปล่า
ไอ้เหี้ยมันแปะได้มันติดเตียงนี่หว่า
แปะได้แปะไป
นี่ไงนี่แปะประตูได้
เออมันเก็บบ้องไว้แถวนี้หรือเปล่าไอ้เหี้ย
บ้านไม้หลังเนี้ย
เอาฮอบินดิ
ไหนวะพี่
มันพูดเลย มันพูดเลยว่ามันได้ rocket เราอ่ะ
เออมันพูดมันถามว่า you want to get back อ่ะเอาเดี๋ยวบ้องคืนหน่อย
คนไหนคนที่ผมไป raid ฟิลมันเหรอ
ติดไม่ให้หมดอ่ะหลังเนี้ยแถวเนี้ย
ผมหาตามรถไฟแป๊บนึง
ว่า
มันเอา
เจอแต่ในโอกาสอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ในกล่องไม่มี
ไม่น่าใช่บ้านเนี้ยถ้างั้น
เฮ้ยมันมีคนว่ายน้ำอยู่210น่ะเห็นเปล่าฮัลโหล นู่
เพื่อนโดน loot เพื่อนโดน loot
นี่มันว่ายน้ำไอ้เหี้ยนี่ดูเห็นไหมเห็นปะ
เออว่ะเนี่ย
มันว่ายน้ำ
พวกย่อยของ
ตายตาย
ย่อยของหรือไอ้นั่นวะ
เพื่อนโดนยิงเท่าไหร่
ผม
มันวางโล่วางโล่
ตายแล้วไปเก็บศพนะ
ถอยมาได้ปะ
เอาหลังไหนต่อ
มันฝังหรือเปล่า
ไปเก็บศพอะหลังโล่
โดนนัดนึงอ่ะ
เก็บมาแล้ว
ศพพี่ให้หน่อย
อันนี้ตัวเองกลับขึ้นใช่ไหม
ซิวได้ป่ะเหี้ยคนเลดอะเดี๋ยวเสร็จซิวได้
ผมไม่มีวะ
เริ่มต่อ หาของซิวดิ
ไม่มี
ไม้อยู่ไหนไม่รู้
ฮะบ้ามันไม่มีไม้มีเหี้ยเลยเหรอ
เออ
ครับ
ว่าไง
ไปดูเชลซียังน้อง
เฮ้ยเนี่ยมีอีกหลังนึงตรงนี้เนี่ยมันออกมาจาก
ยังไม่ดูเลยทำไมอ่ะ
เชลซี4-2 แล้วน้อง
4เนี่ย 4เนี่ยไม่
โอ้เดี๋ยวก็ตามทันแล้ว
ไหนพี่ปะพี่ด้านหลังไหน
เนี่ยหน้าคุณอ่ะ
เชลซีพี่ตึงน้อง
โอ้ยตรงนี้แรกก็เยอะนะ
รอดูพรุ่งนี้แมนยูสเปอร์ครับงั้นน่ะ
แมนยูไก่
ตอนนี้บ้องเราเหลือเท่าไหร่
ที่ผมเหลือ9
มาได้ขึ้นมาพี่จะเก็บอะไรขึ้น
เนี่ยเดี๋ยวมา
แป๊บนึงพี่ผมจะหาของซิวก่อน
มันไม่มีอ่ะพี่ดูแล้วไม่มีไม้
ไม่มี
เอาพี่นะ
จนเออ
เนี่ยมัน
เปิดสีแล้วอะไร
ขึ้นเนี่ยมันเพิ่งสร้างคนล็อกเดี่ยวไม่รู้ของมันหรือเปล่านะมันเอาไปบ้อง
ไม่พี่ผมมีอยู่เดี๋ยวผมนั่นให้
เมื่อกี้ใครบอกว่าเห็นอันนั้นนะเห็นตัวว่ายน้ำอ่ะ
แมนยูไก่ฮะ
ไม่ใช่ผม แต่ผมยิงไปแล้วแต่ว่ามันดำน้ำหายไปแล้วไม่รู้ตายหรือว่าอะไร
ใครยิงอ่ะ
นู่นเห็นไหมทางที่280กลางน้ำมันฟาร์มอยู่
เรา
เองไม่ได้สร้างมาอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ จะปิดไปแบบนี้นะพี่
มัน
โอ้ยโต๊ะสามไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันวางอยู่มันก็พังได้
บังเกอร์
ไหนประตูทางเข้ามันพี่
อันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
บังเกอร์พี่นะ
จะมาเอาฮอไอ้เหี้ยนี่
ฮอขี่มานี่อะไร
ข้างบนคืออะไร
ในรถไฟก็ไม่มีว่ะพี่
ก็ไม่ได้อีกพังยกให้เลย
ยิงตรงโต๊ะสามเอ๊ะ อันนี้ทางขึ้นมันจะมีอะไรไหมเนี่ย
รู้ว่าแต่โต๊ะสาม
มันไม่ได้ผ่านบ้านเอเปกว่ะเนี่ย
อย่าเพิ่งข้ามมาอย่าเพิ่งข้ามมา
แต่มันไม่มีอะไรเลยนะ
ไปแล้ว
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันบอกว่ารู้มันรู้ว่า
เนี่ยอ่ะ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยแต่มัน ไม่น่ามีนะ ทุบเตียงทิ้งแล้วกัน
ให้เราตามไป
มันจะล่อเราไปโดนยิงปะเนี่ย
ล่อเราไปเกิน
แล้วก็มากันหลายๆคนดิเนี่ย
ยิงหน่อยตัวเปล่าข้างหลังอ่ะยิงหน่อยตัวเปล่าข้างหลังอ่ะ
เอ้ยกลัวแม่งอ่ะเป็นคนได้ล็อกเก็ตหาบ้านมันที่มันวิ่งมาจากไหน
ฮัลโหล
มันอ่ะเป็นคนได้ล็อกเก็ตดูตรงนั้นอ่ะ
มันน่ะได้แต่มันโดนฆ่า
มันอ่ะได้มันวิ่งมาจากหลังไหน
หลังนี้เหรอเอ้ยหลังนี้ทรงรวยนะ
เออตรงเลยวะเอา
ใครยิงมันอันนี้นี่
บ้องพอป่ะล่ะ
บ้องไม่พอแล้ว
กลับไปเตรียมบ้องก่อน
กลับไปเอาก่อนนี่ไอ้เหี้ยเราอย่ายิงอย่ายิงเยอะดิเดี๋ยวมันรู้ตัวไอ้สัตว์ใครยิงหนา
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เฮ้ยหลังเขาหลังเขาหลังเขา
กลับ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 
กลับเดี๋ยวมันรู้ตัวเฮ้ยอย่าชิดใต้
กลับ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 
ย้ำมาเลยทีเดียว
อาร์ตกลับอาร์ตกลับอาร์ตกลับ
ตายตาย
เหรอครับพี่ชาย
กลับไปเตรียมบ้อง กลับไปเตรียมบ้องก่อนเข้ามาอีกที
มีใครมีของสำคัญไหมเนี่ย
ไปผมไม่มีอะไรเลย
ผมกลับแล้วนะถ้าผมจะไปมิกบ้องให้
เปิดเหล็กแล้วเจอไฮอ่ะเปิดเหล็กแล้วเจอไฮ
ไปกี่บาท
ไม่น่านะ
บ้าน
สองแผ่นอ่ะบ้านมันสองแผ่นเปิดเหล็กแล้วเจอไฮ
กลับก่อนเดี๋ยวเข้ามาเลยหลังนี่แหละ
ตะกี้ผมเห็นเลยมันจะเป็นเหล็กชั้นหนึ่งแล้วก็ไฮต่อไปอ่ะแล้วก็ห้องของเลย
บ้านเฮียเอเปกโบอะไม่เหลือชิ้นดีอะ
24บ้อง
สรุปกันได้ไหม
กันไม่ได้โดนรอบสองโดนรอบสอง
อ๋อ
ก็ที่ผมเกิดไปอ่ะเกิดไปบ้านเฮียนั่นน่ะ
อ๋อเออ
แล้วบ้องไปอีกรอบ
ไว้ล้อแม่งดีไว้ ไว้ล้อ